สวัสดีครับ ผมหลังเกม channel นะครับ และสำหรับคลิปนี้ผมยินดีเสนอ อัปเดตข่าวฟุตบอลในยุโรป ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง คอนเนอร์ กาลาเกอร์ มีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมกับคริสตัลพาเลซหลังซัลโวไป แปด ประตูกับ ห้า แอสซิสต์จนคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง ของสโมสรจากการลงคะแนนของแฟนบอล ล่าสุด สตีฟ แพริส ประธานสโมสรคริสตัลพาเลซจะพยายามรั้งตัวกาลาเกอร์ให้อยู่กับทีมต่อไปในฤดูกาลหน้า ไม่ว่าจะด้วยสัญญายืมตัวอีกหนึ่งฤดูกาลหรือการซื้อขาดจากเชลซีก็ตาม ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานว่ากาเบรียล เชซุสมีโอกาสอำลาแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงซัมเมอร์นี้ เนื่องจากสัญญาเหลือถึงกลางปี สองพันยี่สิบสาม เท่านั้น อีกทั้งการย้ายมาของเออร์ลิง ฮาแลนด์ในฤดูกาลหน้าทำให้เรือใบสีฟ้าต้องการเคลียร์เสื้อหมายเลข เก้า ให้ว่างในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งล่าสุด มาเซโล เปตินาตี้ เอเย่นของเชซุสเปิดเผยกับโรมาโนว่าเรามีการพูดคุยกับอาร์เซนอลเรื่องกาเบรียลเชซุสและใช่ เราชอบแผนการของพวกเขา นอกจากนี้มีอีก หก สโมสรที่สนใจเชซุส ตอนนี้นักเตะกำลังมีสมาธิกับเกมสุดท้ายกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ หลังจากนั้นเราจะดูว่าอะไรจะเกิดขึ้น บาร์เซโลนายืนยันว่าโรนัน อาราโค ปราการหลังชาวอุรุกวัยได้รับอนุญาตให้ออกจากโรงพยาบาลแล้วเพื่อกลับไปพักฟื้นต่อที่บ้าน หลังจากศีรษะถูกกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง ในเกมที่บาร์ซ่าเปิดรังชนะเซลตาบีโก้ สามต่อหนึ่ง ในเกมลาลิก้าเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมา คาริมเบนเซม่าทำผลงานได้โดดเด่นในเดือนที่ผ่านมา หลังซัดไป สี่ ประตูจาก ห้า เกมในลีก พาราชันชุดขาวผงาดคว้าแชมป์ลาลิก้าไปครองอีกสมัย ซึ่งล่าสุดเบนเซม่าคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของลาลิก้าประจำเดือนเมษายนไปครอง นอกจากนี้เบนเซม่าทำไปแล้ว สี่สิบสาม ประตูจาก สี่สิบสาม เกมในฤดูกาลนี้ ทำให้เขากลายเป็นตัวเต็งที่จะคว้ารางวัลบัลลงดอร์ไปครองด้วย นูแซมาซาอุยกำลังจะหมดสัญญากับอาแจกอัมสเตอร์ดัมในช่วงจบฤดูกาล และเจ้าตัวยืนยันว่าจะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไป ทำให้สามารถย้ายทีมได้แบบไร้ค่าตัวในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยก่อนหน้านี้มาซาอุยตกลงสัญญาส่วนตัวและผ่านการตรวจร่างกายกับบาเยิร์นมิวนิกเป็นที่เรียบร้อย ล่าสุดฮาซาน ฮาลิฮามีชิด ผู้อำนวยการสโมสรบาเยิร์นมิวนิกออกมายืนยันว่านูแซมาซาอุย แบ็คขวาของอาแจกอัมสเตอร์ดัมตัดสินใจย้ายร่วมทัพเสือใต้เรียบร้อยแล้ว และคาดว่าจะประกาศอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้ ถ้าหากชอบฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ